สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวหลังห้อง station by พี่นอมนี่นะคะพาทำพากินแล้วก็พาเที่ยวค่ะกลับมาพบกับพี่นอมนี่อีกแล้วนะคะกับช่องครัวหลังห้อง station นั่นเองนะคะคลิปนี้นะคะพี่นอมนี่ก็มีเมนูดีๆมาฝากทุกคนค่ะวันนี้นะคะจะเป็นเมนูคลายร้อนค่ะสำหรับอากาศร้อนๆบ้านเราตอนนี้นะคะเมนูนี้มีชื่อว่ามะยงชิดลอยแก้วนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในคลิปนี้นะคะก็คือ นี่ค่ะมะยงชิดนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะทำการปอกเปลือก นะคะแล้วก็คว้านเม็ดออกนะคะมันก็จะได้เนื้อมะยงชิดแบบนี้ออกมานะคะนี่แบบนี้นะ แล้วก็ อันนี้ก็คือส่วนผสมแรกที่เราต้องเตรียมไว้แล้วส่วนผสมที่2นั้นนะคะก็คือในส่วนของน้ำเชื่อมนั่นเองนะคะเพราะว่าเราจะทำตัวลอยแก้วนะคะเราก็ต้องทำน้ำเชื่อมด้วยนะคะส่วนผสมก็มีแค่3อย่างเท่านั้นนะคะก็คือ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ อย่างสุดท้ายเกลือป่นค่ะเดี๋ยวเรามาทำน้ำเชื่อมกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง ให้เพื่อนๆนี่ อัตราส่วนนะคะก็คือน้ำตาลทราย1กิโลเลยนะคะเพราะวันนี้ ทำไว้เลย เพราะว่าเราสามารถเติมมะยงชิดได้นะคะนี่ให้เพื่อนๆเทน้ำตาลทรายลงไป นี่น้ำนี่ใช้กิโลนึงเลยนะคะ เทหมด1กิโลนะคะแล้วก็ น้ำเปล่านะคะใช้ทั้งขวดเลยนะคะ เทลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือป่นนี่2ช้อนชานะคะ นิ้วปาด ให้มันตัดเค็มนิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะหวานเกินมันจะหวานโดดเกินไป เราเอาเกลือมาตัดนิดนึง แค่นี้เอง นี่พี่น้ำนี่แค่คนเฉยๆจะให้เกลือกับน้ำตาลมันเข้ากันนิดนึงโอเค แล้วตัวนี้นะคะนำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ พี่น้ำนี่เอาไปตั้งไฟก่อนนะไฟอ่อนๆนะคะปล่อยให้เขาเดือดไปเองแล้วทีนี้ทุกคนมาดูพี่น้ำนี่ทำการ เนี่ยปอกเจ้ามะยงชิดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าปอกยังไงคว้านยังไงนะคะ ก็ใช้มีด ปอกผลไม้ธรรมดาเลยนะ แล้วก็ไอตัวคว้านเม็ดก็คือตัวนี้นะคะมีดคว้านนี่นะเห็นไหม คือทุกคนต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามีดคว้านอะตรงเนี้ย เห็นปะ เห็นมือพี่น้อมนี่ไหมมันเหลืองเพราะว่า ปอกมะยงชิดไว้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะโดนเราได้ให้เพื่อนๆระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ ส่วนตอนการปอกเนี่ยคือมันง่ายมาก แล้วทีนี้พี่น้อมนี่เตรียมน้ำเย็นไว้ เดี๋ยวเราปอกมะยงชิดเสร็จนะคะปอกเปลือกเสร็จเอามะยงชิดใส่ในนี้เพราะอะไรนี้คือน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวพี่น้ำนี่จะปอกให้ดูนะคะอันนี้มือพี่น้ำนี่ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะ ขั้นตอนการปอกก็ปอกเหมือนผลไม้ทั่วไปนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ แต่แค่ว่า ปอกให้มันสวยเฉยๆ ระหว่างรอน้ำเชื่อมนะอันนี้นะ อันนี้เพื่อนๆก็ทำกันได้อยู่แล้วนะคะ ปอกแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้นะคะ ถ้าคนพิถีพิถันหน่อยเขาก็จะปอกให้มันแบบเป็นริ้วๆเท่ากันเท่ากันนะลูกมันเล็กนะ จริงๆอยากได้ลูกใหญ่กว่านี้แต่วันนี้เขามีไซส์เล็ก เดี๋ยวจะมาควานให้เพื่อนๆดู เป็นตัวอย่างสักนิดนึงเนาะลองไปทำกันดูนะคะ โอเคอันนี้เราก็เอาขึ้นจากน้ำ นี่นะคะมะยงชิด แล้วเพื่อนๆก็นี่นะคะมีด ทำการ นี่ค่ะ จิ้มเข้าไปใต้นี้เลย คว้านเขา ค่อยๆหมุนนะคะ ค่อยๆหมุนตามรูปเม็ดอะ แต่นี้พี่น้อมนี่ไม่ได้เซาะแบบว่าทะลุเม็ด นี่นะ เพราะว่ายังไม่เก่งพอทำพรวดเดียวไม่ได้ ต้องทำเป็น2ขยักนะคะก็คือหัวกับท้ายนะคะ ถ้าใครชำนาญเขาก็ สามารถทำได้เลย นี่เราก็หมุนมีดนะคะตามรูปเม็ดข้างในอะค่ะ เนี่ยแบบเนี้ย พี่น้อมนี่ก็ ทำน้ำเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำการเม็ดเจ้ามะยงชิดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะให้ดูนิ้วเป็นไง นิ้วเหลืองเลยนะคะมะยงชิดสีตกนะคะ <laughs> โอเคตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบร่างนะคะนำส่วนผสมทั้งสองส่วนนั้นมารวมกันได้เลยนะคะ ก็น้ำมันก็ยังอุ่นๆอยู่แหละแต่ว่ามันสามารถที่จะ รวมตัวกันได้นะโอเคพี่น้องนี่ก็เตรียมกระปุก ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะแบ่งใส่กระปุกเอาไว้นะคะเวลากินมันก็จะได้กินได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะดีกว่าเราใส่ไว้ในกระปุกที่มันใหญ่ๆเนาะโอเค เดี๋ยวเรามารวมร่างกันเลยดีกว่านะ นี่นะคะ พี่น้องนี่เตรียมกระปุกไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาเจ้าตัวมะยงชิดใส่ในกระปุกแล้วก็จะเอาเจ้าน้ำเชื่อมที่เราทำไว้อันนี้ค่ะ ใส่ ลงไป นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย เราทำได้4กระปุกนะคะอันนี้ แล้วอันนี้ที่พี่น้อมนี่จะชิมณบัดนาว เดี๋ยวเราเอาน้ำเชื่อม ใส่รอไว้ก่อน มันยังไม่เข้าเนื้อหรอกนะวันนี้จริงๆอ่ะมันต้อง ค้างคืนไว้ก่อนอย่างน้อยอ่ะคืนหนึ่ง แบบนี้เลยโอ้ยน่ากินป่ะ แต่ยังไม่ให้กินเดี๋ยวเรารวมร่าง เจ้าพวกนี้กันก่อน ก็ ตักน้ำเชื่อมใส่ให้ท่วมเลยนะคะตัวนี้ น้ำเชื่อมเหลือไม่เป็นไรนะเราเก็บไว้ ได้นะ นี่ตักให้ท่วมไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะมันจะอร่อยมาก เราก็ใส่ไปเลยทุกกระปุกที่เราเตรียมไว้ วันนี้ทำได้ตั้ง4กระปุกแน่ กลืนน้ำลาย ก็ใส่ในปริมาณที่มันเท่าเท่ากันนะคะ มันจะได้ไม่น้อยหน้ากันนะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ว้าว นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พี่น้ำนี่จะยังไม่ปิดฝานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันยังมีความร้อนอยู่นะ เดี๋ยวจะปล่อยให้ความร้อนมันระเหยไปก่อน แล้วค่อยปิดฝานะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะ ส่วนตัวเมื่อกี้ที่พี่น้อมนี่แบ่งไว้ชิม เดี๋ยวพี่น้อมนี่จะเอาน้ำแข็งมาใส่นะคะ อันนี้ก็ ขอแอบไว้ก่อนนะ นี่ และอันนี้ที่เราจะชิมณบัดนาว ซึ่งจะบอกว่า น้ำเชื่อม มันยังไม่เข้าเนื้อหรอกนะ นี่แต่จะบอกว่า เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวพี่น้อมนี่เอาน้ำแข็งแป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่ค่ะ พี่น้อมนี่เอาน้ำแข็งมาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องการให้มันเย็นๆ นี่ฝีมือเราเอง ชิมน้ำเชื่อมกับน้ำแข็งก่อน ตามด้วย มะยงชิด อ้าว ลูกเดียวยังไม่รู้รส ตามติดอีกหนึ่งลูก <laughs> ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมะยงชิดลอยแก้วยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะแล้วก็อย่างที่พี่น้อมนี่บอกในทุกๆคลิปเลยถ้าพี่น้อมนี่ทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้เช่นกันนะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่น้อมนี่ด้วยนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดที่รูปกระดิ่งให้พี่น้อมนี่ด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะคะทุกคลิปที่พี่น้อมนี่นำมาเสนอให้กับทุกคนได้ดูกันสำหรับคลิปนี้พี่น้อมนี่ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะ